พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.กระทรวงยุติธรรมดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายประกอบด้วยกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน มาด้วยดีโดยตลอดมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินรวม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ แห่ง จากนั้นพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด แห่งผ่านผู้ราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจในการระดมกำลังเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินเปรียบเสมือนน้ำพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานแก่ประสบนิกรตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีเพื่อให้สมาชิกมีความมุ่งมั่นตั้งใจสร้างครอบครัวให้อบอุ่นรวมพลังสร้างหมู่บ้านชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อป้องกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดบนแนวทางสันติวิธีด้วยการให้อภัยให้โอกาสช่วยเหลือประคับประคองพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถหลุดพ้นจากปัญหายาเสพติดและสร้างสังคมที่ปลอดภัยได้อย่างยั่งยืนโอกาสนี้มีพระราชดำรัสใจความสำคัญถึงโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ดำเนินงานมาเป็นปีที่ ยี่สิบ
การจัดงานในปีนี้ นับว่าเป็นโอกาส พิเศษ เพราะเป็นวาระ ที่โครงการ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินงานมาครบ ยี่สิบ ปี ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความยินดี และความชื่นชม ที่ท่านทั้งหลาย มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานร่วมกัน มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนอง พระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้ เห็นได้ว่า ปัญหายาเสพติดนั้น แม้จะเป็นปัญหาใหญ่ ที่ส่ง ผลกระทบอย่างกว้างขวาง แต่ถ้าทุกคนทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์สังคม ที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นแล้ว ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยป้องกัน และแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปฏิบัติงานทุกคน และสมาชิกชุมชนทุกแห่ง ทั่วประเทศ จะมีกำลังใจและร่วมมือร่วมงานกัน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อสร้างอนาคต ที่ดี ให้แก่สังคมและชาติบ้านเมืองสืบไป
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ และพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนเริ่มแรกของโครงการ เพื่อใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน รวมทั้งเทศกาลหมู่บ้านชุมชนต้นแบบในภาคต่างๆของประเทศไทย ประกอบด้วยภาคเหนือบ้านห้วยน้ำเย็นหมู่ที่สี่ ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่กลุ่มสตรีในชุมชน โดยจัดตั้งกลุ่มอาชีพตามทักษะเช่น การตัดเย็บตุ๊กตา การปักผ้าให้มีรายได้ การจ้างการตั้งจุดตรวจ ชุมชนลาดตระเวน เพื่อเฝ้าระวังสอดส่องดูแล ร่วมกับปัญหาของคนในชุมชน ภาคกลางชุมชนเกาะล้านหมู่ที่เจ็ด ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่คนในชุมชนจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนเข้มแข็ง ในการเฝ้าระวังปัญหาและพัฒนา สร้างพลังมวลชนในการขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในชุมชนเกาะล้าน มีการจัดเวทีประชาคมยาเสพติดภายใต้แนวคิด ให้อภัยให้โอกาส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านโคกไม้งามหมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น สนับสนุนอาชีพให้กับผู้ที่ผ่านการบำบัด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีรายได้ ลดการกลับไปเสพซ้ำ ภาคใต้บ้านนากลางหมู่ที่เก้า ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในชุมชนตามหลักบวร มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ อาทิการทำผ้ามัดย้อม การทำกระดาษสาและการทำปุ๋ยชีวภาพ ส่วนกรุงเทพมหานคร ชุมชนเคหะ ชุมชนธนบุรีหนึ่ง ส่วนที่หนึ่งเขตบางขุนเทียน เสริมสร้างความแข็งแรงในสถาบันครอบครัว โดยการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นงานศิลปะ การแสดงรวมทั้งส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มสตรีในชุมชน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางวันดีกุญชรยาคงจุเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษาสมาคมสมาชิกกิตติมศักดิ์คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ราชการจังหวัดรองผู้ราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสุดยอดผ้าไทยจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผ้าลายสิริวัชราภรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ผ้าไหมบาติกและนกยูงเทิดไทยองค์ราชันจังหวัดยะลาจำนวน เจ็ดสิบแปด ผืนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผ้าไทยที่นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในครั้งนี้เป็นผ้าไทยจากการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงมหาดไทยซึ่งได้น้อมนำแนวทางศิลปาชีพและงานหัตถกรรมไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้ผ้าทุกผืนมีความวิจิตรงดงามรักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ท้องถิ่นอันทรงคุณค่าของไทยอาทิผ้าลายสิริวัชราภรณ์จากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายแล้วนำมาออกแบบและพระราชทานในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ้าจกไหมลายขิดนารีรัตนราชกัญญาจากจังหวัดราชบุรีเป็นผ้าลวดลายโบราณพื้นถิ่นอีสานเหนือผ้าทอเกาะยอลายสุวรรณราชวัตรจากจังหวัดสงขลาและผ้าฝ้ายทอมือลายดอกไม้แห่งความภักดีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถศิลป์ไทยทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ผ้าไทยเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยผู้พิการของศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายและความร่วมมือด้านดาราศาสตร์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชาย ตั้งอยู่ในเขตซงเจียง แถบชานเมืองนครเซี่ยงไฮ้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ศาสตราจารย์นายแพทย์จิ้นหลิงจิง ผู้อำนวยการศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายและผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชาย ศูนย์ฟื้นฟูนี้เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลในภาคตะวันออกของจีน มีพื้นที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ตารางเมตร มีอาคาร สิบเก้า หลัง เตียงผู้ป่วย หนึ่งพัน เตียง ที่สำคัญเป็นศูนย์ที่รักษาฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ครอบคลุมทุกด้านที่ก้าวหน้าทันสมัย รับผู้ป่วยราว ห้าแสน คนต่อปี ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครเซี่ยงไฮ้ และนายหุยเหลียงยู่ รองนายกรัฐมนตรี มาเปิดศูนย์นี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มุ่งความเป็นเลิศสี่ด้านหลักได้แก่ การรักษาผู้ป่วย การทำวิจัย การพัฒนาบุคลากร และวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟู ยึดมั่นหลักการการฟื้นฟูอย่างครอบคลุม ทั้งร่างกายและจิตใจ ฟื้นฟูทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน และการปรับตัวเข้ากับสังคม ด้านการรักษาผู้ป่วย มีการฟื้นฟูระบบประสาท การฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อ การฟื้นฟูหัวใจและปอด การฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็ง การฟื้นฟูในเด็ก สุขภาพสตรี และผู้มีปัญหาทางการได้ยินและมองเห็น ด้านการทำวิจัยและพัฒนาบุคลากร ร่วมมือด้านการศึกษากับมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนและต่างประเทศกว่า สามสิบ แห่ง ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยถงจี้ นครเซี่ยงไฮ้ จัดหลักสูตรเวชศาสตร์การฟื้นฟู ระดับปริญญาตรี สองบวกสอง เรียนที่มหาวิทยาลัยถงจี้ สอง ปี และที่ศูนย์ฟื้นฟูอีก สอง ปี ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รับนักศึกษากว่า สามร้อย คนต่อปี มีสมาพันธ์โลกด้านการฟื้นฟูทางกายภาพให้การรับรอง และถือเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ดีที่สุดของจีน และด้านวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟู ผสมผสานการฟื้นฟูที่ดีอยู่แล้วกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการฟื้นฟูด้วยธาราบำบัด ช่วยเหลือผู้มีปัญหาเรื่องการลงน้ำหนัก ผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง หรือผ่านการผ่าตัดข้อเข่า มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวใต้น้ำ นำมาวิเคราะห์และช่วยเหลือได้อย่างตรงจุด ที่ชั้น ห้า ทอดพระเนตรแผนกการบำบัดและการฟื้นฟูระบบประสาท จัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีพื้นที่เปิดโล่ง การทำกิจกรรมฟื้นฟูร่วมกันของผู้ป่วย ผู้พิการไม่โดดเดี่ยว ทำให้รู้สึกว่าการบำบัดฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกาย เกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝน ไม่ต้องนอนอยู่แต่ที่เตียง ที่ชั้น สี่ เป็นแผนกออร์โธปิดิกส์ มีศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ที่บาดเจ็บจากการทำงาน ให้กลับไปทำงานได้อย่างเป็นปกติ ฝึกการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ทำอาหาร มีสถิติของผู้ป่วยในนครเซี่ยงไฮ้มารับการรักษาร้อยละแปดสิบ สามารถกลับออกไปทำงานได้เป็นปกติถึงร้อยละเจ็ดสิบแปด ที่ชั้นสอง เป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม ผู้สูญเสียการสื่อสาร การออกเสียง หรือผู้มีภาวะการกลืนลำบาก และมีห้องฟื้นฟูอัจฉริยะ กาลิเลโอ ที่จำลองสถานการณ์เสมือนจริงในสภาวะต่างๆ เช่น เดินป่า ล่องเรือ หรือนั่งรถ เพื่อให้ผู้เจ็บป่วยกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ต่อไป การบำบัดฟื้นฟูมีผู้เชี่ยวชาญ เช่น แพทย์ พยาบาล นักกายภาพ นักจิตวิทยาคอยดูแลช่วยเหลือ ช่วยฝึกอย่างใกล้ชิด จัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีพื้นที่กว้างขวาง การทำกิจกรรมฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกาย เกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝนไม่ต้องอยู่แต่ที่เตียง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงริเริ่มช่วยเหลือผู้พิการและผู้ป่วยในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทรงก่อตั้งสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ขึ้น เพื่อฟื้นฟูทั้งด้านการแพทย์ การศึกษา อาชีพ และได้กลับเข้าสังคม การเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายครั้งนี้ นอกจากสานต่อความร่วมมือกันแล้ว ยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ เห็นพัฒนาการความก้าวหน้า เห็นประโยชน์และความสำคัญของการรักษาผู้ป่วย การทำวิจัย การพัฒนาบุคลากร และนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้ผู้พิการ หรือผู้ป่วยจากอาการโรคหรือสาเหตุอื่นใด ทุกเพศทุกวัยได้รับการรักษาดูแล ฟื้นฟูอย่างเอาใจใส่ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมอยู่ในสังคมได้ต่อไป จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ ตั้งอยู่ที่เขตซงเจียง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของนครเซี่ยงไฮ้ จุดแรกทอดพระเนตรกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสาม เมตร และ ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งศาสตราจารย์หลี่จินหลิง บุคคลสำคัญที่ช่วยผลักดันการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสาม เมตร จำนวน สอง กล้อง แก่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทย ตัวแรกติดตั้งแล้วที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และตัวที่สองจะติดตั้งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะช่วยตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปจุดที่สอง เป็นที่ตั้งของกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมา ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบห้า เมตร ผู้แทนสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ กราบบังคมทูลถวายการสาธิตการทำงานร่วมกัน ด้วยเทคนิคการแทรกสอดระยะไกลที่เรียกว่า วี แอล บี ไอ ของกล้องโทรทัศน์วิทยุ สาม ตัว คือกล้องโทรทัศน์วิทยุของไทย เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เมตรที่เชียงใหม่ กล้องฟาส ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าร้อย เมตรที่มณฑลกุ้ยโจว และกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมา ซึ่งหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ มีคณะเจ้าหน้าที่และนักดาราศาสตร์ไทย เข้าระบบออนไลน์มาจากเชียงใหม่ด้วย รวมระยะทางการทำงานร่วมกันแบบ วี แอล บี ไอ เป็นระยะทางไกลถึง สองพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร กล้องโทรทัศน์วิทยุแต่ละตัวจะจับสัญญาณและบันทึก ที่อาคารศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ วี แอล บี ไอ ทอดพระเนตรแบบจำลองเครือข่าย วี แอล บี ไอ และห้องควบคุมปฏิบัติการ วี แอล บี ไอ ศาสตราจารย์เซินจื้อเฉียง ผู้อำนวยการสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กราบบังคมทูลเรื่องสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับประเทศไทยและความร่วมมือระหว่างกันในอนาคต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนของประเทศไทยในด้านการศึกษาค้นคว้าด้านภูมิมาตรศาสตร์และการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกซึ่งต้องใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุสองตัวที่มีระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งพัน กิโลเมตรเพื่อรับสัญญาณคลื่นวิทยุย่านความถี่ S และ X จากวัตถุท้องฟ้าที่ให้กำเนิดคลื่นวิทยุในห้วงอวกาศลึกในเวลาเดียวกันนำข้อมูลมาประมวลผลหาพิกัดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกได้แม่นยำในระดับมิลลิเมตรต่อปี สถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ได้จัดสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาด สิบสาม เมตรจำนวน สอง กล้องให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทยที่จังหวัดเชียงใหม่และปีหน้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนอกจากนี้จะติดตั้งที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาจังหวัดสงขลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยงบประมาณของไทยซึ่งอยู่คนละเปลือกโลกและห่างจากจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยและทรงติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อยู่เสมอการประมวลผลข้อมูลจากสถานีดาราศาสตร์ต่างๆช่วยให้ทราบถึงสิ่งที่มีผลต่อคนและโลกของเราเช่นเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสภาพทางภูมิศาสตร์การเกิดภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวภาวะโลกร้อน ยิ่งมีความร่วมมือกับหลายๆประเทศทั่วโลกยิ่งจะช่วยให้การศึกษาวิจัยทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ของไทยก้าวหน้าตามไปด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สาม เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีรวม สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม สร้างและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีจิตสาธารณะและมีทักษะวิชาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยหลักสูตรระยะสั้น ส่งเสริมการใช้ทักษะวิศวกรสังคม ทำงานร่วมกับชุมชน สร้างธุรกิจเพื่อสังคม ทำให้เกิดตลาดชุมชน นาดงนกยุงได อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร และจุดบริการนักท่องเที่ยว บูรณาการความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายในการวิจัยที่ผ่านมามีงานวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติอาทิ แบบจำลองการเกิดเมฆในเขตร้อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำฝนเทียมสำหรับบรรเทาภัยแล้งในพื้นที่ทางการเกษตร และเครื่องดูดซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับใช้ในห้องเรียนมาตรฐาน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตและรับผิดชอบต่อสังคมท้องถิ่น ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนา soft skill โดยใช้กระบวนการทางวิศวกรสังคมในด้านการพัฒนาท้องถิ่น ใช้ผลงานวิจัยนวัตกรรมและองค์ความรู้พัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนอาทิ ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน พัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกร ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิต ออกแบบและสร้างระบบการผลิตของผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ รวมถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กและประชาชนในทุกช่วงวัย โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติ มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน
องคมนตรีเป็นประธานงานครบ หกสิบเอ็ด ปี วันพระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานงานครบ หกสิบเอ็ด ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิโดยมีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารร่วมในพิธี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกำเนิดมูลนิธิจากเหตุการณ์ภัยพิบัติพายุโซนร้อนแฮเรียตพัดถล่มภาคใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก โอกาสนี้มีพิธีมอบรางวัลแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ชนะการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อราชประชาวิชาชีวิตจำนวน ห้า รางวัล พร้อมมอบเงินรางวัลพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเกียรตินิยมอันดับสองจำนวน เก้าสิบห้า คน รวมทั้งมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนทุนในเขตกรุงเทพมหานคร โดยปีนี้มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์รวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ตลอดระยะเวลา หกสิบเอ็ด ปี มูลนิธิได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านต่างๆกว่า ห้า ล้านครอบครัวรวมกว่า สิบแปด ล้านคน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรมาอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้ขอเชิญชมหัตถกรรม